ห่านยักษ์
ฮะ
ไหลอยู่หน่อย
เออเออ
หนูรักห่านยักษ์มาก
ไหลอยู่หน่อย
ห่านหรือเป็ดเออ
ห่านยักษ์ นี่
โอเค
ปากมัน
อืม
สีดำปากเล็ก
หึ
ตาดำตาดำสองข้าง แล้วมีอะไรไม่รู้หนวดหรือเปล่า แล้วมีปากสีเหลืองแล้วปากเป็น แล้วอันนี้จะเป็น ขนรักแร้ ขนตัว และนี่ ขามันจะเป็นสีเหลืองเหมือนอันนี้ สองข้าง แล้วก็จะมี อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งดีนี่นี่นี่อุ้ย เกี่ยวอะไรด้วย
โอ้ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย